ประเทศไทยมีการเลือกตั้ง แต่ประเทศกัมพูชาซื้อบัตรเสือก เข้ามาแจม จึงต้องคุยเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของรายการนะครับ สื่อเขมรชี้เลือกตั้งไทยไม่ใช่ทางออกปัญหาชายแดน สำนักข่าวพนมเปญโพสต์ของกัมพูชาเผยแพร่บทความเกี่ยวกับผลการเลือกตั้งของประเทศไทยซึ่งพรรคภูมิใจไทยนำโดยนายอนุทินชาญวีรกูลคว้าชัยชนะไปได้ ในหัวข้อหรือพาดหัวข่าวว่าการเลือกตั้งไทยไม่ใช่ทางออกของความขัดแย้งชายแดนกับกัมพูชา พร้อมกับกล่าวว่า ระหว่างไทยและกัมพูชาเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองภายในประเทศ เสือก <laughs> บทความดังกล่าวนี้เขียนโดย ยุกชางผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลแห่งชาติกัมพูชา เนื้อความระบุว่าการเลือกตั้งในประเทศไทยเนี่ยนะครับเป็นปัจจัยสำคัญที่มีอิทธิพลต่อความขัดแย้งชายแดนกับกัมพูชา แต่คงเป็นการคิดผิดหากจะกล่าวว่ามันเป็นสาเหตุหลักหรือแรงผลักดันเพียงอย่างเดียวของความขัดแย้งนี้ อย่างไรก็ตาม ความขัดแย้งชายแดนไม่ใช่ปัจจัยกำหนดผลลัพธ์ของการเลือกตั้งใดๆในประเทศไทยเพียงอย่างเดียวเช่นกันโดยความขัดแย้งชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาเป็นทั้งตัวขับเคลื่อนและผลพวงจากความขัดแย้งภายในระหว่างกลุ่มการเมืองต่างๆในไทย มุมมองที่แตกต่างกันเกี่ยวกับอนาคตของไทยและกัมพูชาจะต้องใช้กลยุทธ์ที่หลากหลายมิติแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำที่รอบคอบและแรงกดดันที่หนักแน่นในทุกด้านของการปกครองตั้งแต่การเมืองการทูตไปจนถึงเศรษฐกิจการทหารและสังคมวัฒนธรรม เอาแค่นี้พอ แค่นี้ก็ให้โอกาสเสือกมากละ ประเด็นแรก นี่คืออาการเลิกลัก หวั่นไหวของกัมพูชาครับ กัมพูชาไม่ปรารถนาที่จะเห็นพรรคภูมิใจไทยเป็นรัฐบาล ไม่ปรารถนาที่จะเห็นอนุทินเป็นนายก ไม่ปรารถนาที่จะยังเห็นสีหศักดิ์ พวงเกตแก้วเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศหรอก เพราะว่า พรรคภูมิใจไทยโดยนายอนุทินนั้น เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับกองทัพและฝ่ายความมั่นคงของไทยอย่างแนบแน่น จึงเปิดทางให้ฝ่ายกองทัพวางแผนการรบอย่างเต็มที่ สนับสนุนอย่างเต็มกำลัง และไม่เป็นอุปสรรค ดังนั้นด้วยศักยภาพของกองทัพไทยด้วยการฝึกซ้อมรบกันอย่างต่อเนื่องด้วยการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์มาเป็นระยะระยะ พออนุทินขึ้นมาเป็นนายกแทนอุ๊งอิ๊งและเศรษฐา สถานการณ์จึงเปลี่ยนไปเพราะอนุทินไม่มีประโยชน์ร่วมกับตระกูลฮุน เหมือนโคตรพ่อโคตรแม่ของอุ๊งอิ๊ง ที่ต้องสงสัยว่าน่าจะมีประโยชน์ร่วมจนทำให้ประเทศไทยในเวลานั้นมีนายกรัฐมนตรีที่อ่อนแอเป็นขี้ข้าเป็นขี้ตีนเป็นขี้เปียกของฮุนเซน อ่อนระทดระทวยไม่เป็นหลักให้แก่บ้านเมืองไม่เป็นหลักให้แก่กองทัพไม่เป็นหลักให้แก่อธิปไตยของประเทศ ถึงขั้น เรียก ผู้นำเหล่าทัพของไทยว่าฝ่ายตรงข้าม โอนอ่อนชนิดว่า uncle จะเอาอะไรก็บอกมานะคะ อีบัดซบ เพราะฉะนั้นพอเปลี่ยนเป็นอนุทินน่ะ เสียงในหัวของฮุนเซนและฮุนมาเน็ตจึงอุทานว่าชิบหายละ เพราะไม่มีข้อต่อรองอะไรกับอนุทินได้ ไม่มีผลประโยชน์อะไรร่วมกับอนุทิน อนุทินจึงปล่อยกองทัพเลยว่าเอาละฉันยกการจัดการและการตัดสินใจชายแดนไทยกัมพูชาให้แก่กองทัพ และต้องการการสนับสนุนใดให้บอกมา กองทัพเราจึงลุยแหลก ยึดทุกเนินที่ต้องยึด ยึดพื้นที่อธิปไตยของไทยกลับคืนมาได้ นี่แหละ คือ ภาพหลอน วิญญาณหลอน ที่ทำให้กัมพูชาขณะนี้หลอนมาก จึงมีบทความแบบนี้ออกมา เพราะไม่ต้องจินตนาการเลยว่าถ้านายกชื่ออนุทินชายแดนจะเป็นยังไง แถม วันสองวันก่อน จะหย่อนบัตรเลือกตั้ง อนุทินประกาศอีกว่าจะยกเลิก MOU ไทยกัมพูชา จะสร้างรั้วสร้างกำแพงที่ชายแดน จบแล้วครับ ชิบหายแล้วครับสำหรับตระกูลฮุน ซึ่งทำมาหาแดกอยู่ชายแดนไทยกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นบ่อนการพนันไม่ว่าจะเป็นของเถื่อนทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นแก๊งสแกมเมอร์อาชญากรรมออนไลน์การค้ามนุษย์ จบแล้วครับ ไม่มีจะแดกแล้วครับ แต่ไม่ต้องห่วงฮุนเซน มันได้กอบโกยทรัพย์สมบัติมหาศาลของประเทศ ไปแล้ว ถ้าพอจะมีอะไรให้ห่วงบ้างคือห่วงพี่น้องประชาชนกัมพูชา แต่ก็นั่นแหละพวกปากแจ๋วปากดีปากเสียปากหมาก็เยอะ จนหลายคนขี้เกียจจะเห็นอกเห็นใจ เพราะฉะนั้นท่าทีนี้ของกัมพูชาคือการเลิกลัก ไม่สบอารมณ์ ก็เลยบอกว่าเฮ้ยการได้อนุทินมาเป็นรัฐบาลนั้นไม่ได้ทำให้เกิดทางออกที่ปัญหาชายแดนใครเขาจะออกกับมึง ปัญหาชายแดนไม่ได้เกิดจากอนุทิน ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาเกิดจากกัมพูชา ทางออกจึงอยู่ที่กัมพูชา ว่ามึงจะเป็นป้าข้างบ้านลุงข้างบ้านสันดานเสียอีกนานแค่ไหน ถ้ากลับเข้าสู่การเจรจาทวิภาคีไทยกัมพูชาโดยไม่ต้องไปลากประเทศต่างๆมาเสือก และเคารพในข้อตกลงที่มีร่วมกันทันที ปัญหาทุกอย่างก็คลี่คลาย มาพิสูจน์พรมแดนกันปักปันให้เสร็จให้จบ แล้วเปิดด่านค้าขายไปมาหาสู่ท่องเที่ยวกัน ความสงบสุขก็เกิดขึ้นกับทั้งสองประเทศประชาชนก็ทำมาหากินได้คล่องตัวขึ้นอาชญากรรมต้องถูกกำจัด ยาเสพติดแรงงานเถื่อนของหนีภาษีสแกมเมอร์ ต้องจบ ทุ่นระเบิดต้องได้รับการเก็บกู้ และไม่คุกคามไม่เป็นภัยคุกคามกับประเทศไทยอีกทุกอย่างจบ ดังนั้นทุกอย่างมันจึงเริ่ม และจบที่กัมพูชา ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกู คือประเทศไทยเลย ตามนี้นะ ชัดเจนพอไหม